อืม ใบหนึ่งนับสองเทียก็ได้ตัวเนาะ
เอาลงเองกีตาร์แหกไม่เอา
แปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ด
อืม
สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่ศูนย์
โอ้
เป๊ะใช่ไหม
คือหมันก็มูแต่ว่า
อืม
เออ ที่ล็อก
โอ้ย
เช็คเที่ยวพี่น้อง ได้ทอกันบ่นี่
บ่
ตาได้หลายก็มูติ
บ่ล่ะ
มันเด้อะไรดิน
ไผได้ดินก็
จอดก่อนเล่า
สี่สิบบ่
ยี่สิบ
โอเคตรง
ยี่สิบกับเงินเท่าไหร่
เป็นร้อยร้อยสอง
ร้อยประมาณ มันร้อยหกเอาทิม
ประกาศเลย คันละสี่คันละสี่สิบพี่น้องจ้อจ้อ นี่ภาพเดี๋ยวภาพมาถ่ายภาพมาเบิ้งมาเบิ้งพี่เลาะภาพมาเบิ้งนี่ ของของดี ไอ้ว่าตัวใดก็มันขาด เอามาพาพี่น้องมาเบิ้งนำ
โอ้ย ยินไหล
สายมันเหรอปะ
สายมันขาดเดี๋ยว
ครับสายเกียง
เปลี่ยนไหมบ่บัดนี้
เอาไปเชื่อมแล้วครับ คันเปลี่ยนไหมมันเป็นของเก่านอกแล้วมันหายากไง
อ๋อมันขาดใจที่เสื่อมได้
ขาดหัวมันครับขาดหมองก็มองสิ
โอ้มองหัวไปมองหัวกอมันบ่
ครับผมต้องเอาสเตนเลสเชื่อมแล้วเปลี่ยนให้ลูกหมากให้มันเป็นลูกหมาก
มันเป็นเรื่องออกไป
ตาคือเห็ดกำโกที่คักแท้
มันเกี่ยว
นั่น
โอ้ปากหักกลับไปนี่ธรรมดาเด้นี่
คือแตกโพบ่เด้
ไอ้กุมโกกระเทียม
เฮ็ดกำโกคักแท้นี่ ได้ช็อตเด็ดปั๊บได้หนีปันปันหางกลับ
ปัญหา
ไอ้จังก็กลับป่ะ
โอ้ย ผู้ผู้แต่ผู้ขันก็ระแวงอยู่เลยติ
ว้ายผมก็
เคี่ยวออกแล้วนี่
แม่น
เปิดฟ้า
มันสุดซำนี่ดิ
เจ้าไปตรงไหน นี่ดิ
แม่น
นั่นมาซองอีกแล้วมาซองอีกแล้ว
นี่เด้กับน็อตซุ่มนี่เด้นี่เด้ นี่แล้วก็ ให้มันนั่นรู้
ข่อยไว้แค่สี่ตัวนั่นน่ะ
แม่นเด้ของฮีโร่มันเฮ็ดง่ายที่ไตนี่เนาะ
ลงลงไตท้องบ่ได้ติลงไตบ่ลงอยู่เทิง
แม่นครับลงทางไตแล้วครับเสียมันลงทางไตนั่นแหละแต่ว่าสายนี่มันอยู่นี่มันออกก่อน
อืม ซองมันก็มือค้ำไว้นำตัวเนาะ
หาปลา มันดูของเขา
ครัวครัวคือแน่นอนติ เอาออกมาเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นคันให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ของดีของดีขอนแก่นเนาะ
แต่ว่ามัน
ปุ่นแปดสองมันได้ว่าธรรมดาเด้
อืมต้องอยู่ขอนแก่น
ของดีขอนแก่น ของดีเมืองเลยเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเลยของดีแม่งเลย
ของดีเมืองเลยติ หาแดกดักหรือว่าได้ติ
เบย
เห็นบ่มันจะเห็นบ่ ขาดที่ในในพุ่นนี่
เดี๋ยวต้องรอเหล็กมาค้ำก่อนบ่ไว้ใจ
ทำไง
คำนี้เห็นว่าก็ได้เนาะ
พี่วอพี่วอมันดูแม่งเลย
อืม
ไอ้มันสิได้ดีวอให้ตัวบ่
มันบ่มีบ่แล้วรุ่นนี้
ศาลาสองศาลาสามก็ว่าเป็นตัว
เตรียมผ้าขาวมาพร้อมรุ่นแล้ว
เออซักอันนี้จาเป็นตัว
อันนี้จึงมันจะซึ่งคน ดูจุดดูจุด
มันบ่เป็นมันบ่โอ้มันเป็นอันหูกระต่ายติ
ครับ ตัวนี้เนี่ยหามันนี่
เอาลงไต่ท้องเอาไปคันไต่ท้องก็บ่ได้เนาะมันหันขึ้นเทิง อันตรายว่ะ นอนไต่ท้องก็บ่ได้
ควรผมอยู่เสนอ
เกียร์ล็อกเด้อพี่น้อง เกียร์ล็อกร้อยเจ็ดห้าว่ะ
แม่นครับ
กระดูกบ่ใหญ่แต่ละเนาะ เด้ตัวหนึงมันแห้งน้ำตัวนี้น้ำตัวหนึง
ล็อกเสือไล่
ได้ใส่บ่นี่ตัวนี้
บ่ค่อยได้ใส่หรอกครับบ่ค่อย
บ่ค่อยได้ใส่บ่
ครับใส่แค่พ่อคันย่างมาหันเลย
อืมการใส่ก็นอกจากสิเนืดๆเติมบาดเป็นตาติดน่ะต้องใส่แม่นบ่
แม่นครับผม กับมันเวียงแห้งๆนะครับ จังสีนั่นจังสีดึง โอ้แต่มันแผ่เข้าขาง
เข้าข้างก็ไปไวโลดแหล้วคันรุ่นนี้ ตั้งแต่เกียร์ล็อกนี่ก็บ่แห้งแล้วใส่กับเครื่องเครื่องเท่าใดเครื่องร้อยบ่เครื่องร้อยสิบ
เครื่องร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าบ่ แม่นเครื่องมันบ่คือยกตัวใหม่มาใส่
ไอ เอ้าเครื่องมันเป็นร้อยสิบห้าตัวแรกเลยครับตัวนี้
ตัวนี้มาคือตัวนี้บ่
ครับแม่นครับมันเป็นฝาขาวดิ มันมีอีกตัวหนึ่งฝาดำ
อืม
มันมีร้อยสิบแล้วก็มาร้อยสิบห้าแต่ว่าตากลมเหมือนกันเนี่ยนะซึ่งมันก็ได้
มันสิมันสิมีสองรุ่นร้อยสิบกับร้อยสิบห้าคือกับซุมตาเหลี่ยมคือกันนั่นบ่
แม่นครับแม่น ครับ
คันซี่แล้วดามแล้วเรียบร้อยได้อดามบนดามล่าง เนี่ย สวยหางพร้อม แต่ว่าบ่ผุเด้บ่มีผุบ่มีห้อยเสื่อมเลยมีอยู่บ่ มีดำมีดำนิดหน่อยมองในมองหูแหนบ หูแหนบมันอยากแตก ดำเสื่อมแต่มองหูแหนบนิดหน่อย แตกเต้าเต้าแหนบ เต่านี้ก็เปลี่ยนเต่าใหม่แม่นบ่
แม่นครับผม
เอาเต่าของรุ่นไหนมาใส่
ของอัน อันเชมไหมครับ
โอเคมันบ่
ครับ ลูกกากบาทแม่นเมื่อเราของเชมเบิด
ตัวตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เฟื่องไทยเฟื่องไทยของตัวใดเฟื่องไทยก็เอฟเพื่อกันบ่
ไก่เอฟครับ
ไทยใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง เอฟหน้าเอฟหลังแล้ว
ครับ ผมไม่ได้ power
วันพาเวอร์ตั้งหาก
แม่นครับธรรมดานี่ตายเลยผมบ่
โอ้โธ่
ถ้าธรรมดานี่ไม่เยอะอยู่ดิวาย
เออ
คันบ่เวอร์นี่บ่ไปบ่ได้หรอกครับ
มันบ่เวอร์บ่ไหวแล้วโยกบ่ได้แล้วว่า
ครับแม่นครับ ผมเปลี่ยน สองหมื่นกว่า power อะไรพร้อม
ของดีโซนอีสานเด้อพี่น้องเด้อหาเบิ่งยากไอ้รุ่นนี้ หาไม่ติดดำบ่มีดอกมีแต่ดีบ่ดีไปจอดเขาจอดไปแก้ของห้างหมดเลยอันนี้เอามาใส่ขี้ดินได้คือหมู่แล้วนี่ได้เที่ยวซ้ำหมู่
เจ้าแก้งัวแต่เขาเจ้าไปแก้งัวตอนไหนห้อย
อืมได้เที่ยวซ้ำหมู่แม่นบ่
ครับ
<laughs> ได้เที่ยวซ้ำกันกับซุมอันนี้นี่นี่นี่ครับ หัวล็อกหัวแหลกนี่ ไว้เดินกันดอกตักกับ หมู่ห้าหมู่หกกับหกตักคือหมู่คือกัน
สำคัญครับ
ซ้ำกันนั่นล่ะ บ่เนิดๆก็ไปได้นำหมู่คือกัน เสียเปรียบเนี่ยแต่อย่างเก่านั่นบ่
แม่นครับเสียเปรียบกันเดียวนั่นละ
ข่อยไปพุ่นเลยรถข่อยซ่อมมาไปหลายพัน
คลิปนี้ยาวเลยพี่น้องเด้อดูรายละเอียดเจ้า เค เอส เกตตากลม สวยๆ หุ่นแมคโครเพิ่นกัดจระบีทาเพิ่นเสาเพิ่นนำต่อเลยเพิ่นว่า
นี่ถามซุปเปอร์ไปยัง นี่เปิดไทยไว้นะมีหลักฐานพร้อมเนาะ มีเนาะ ถามแม่เนาะแม่เนาะ สายไทยข่อยเสียเสียตั้งสามสี่พันเนาะ
สวยๆรถคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิก สอบประวัติเรียบร้อย มาว่าท่านเพิ่นมื้อนี้เพิ่นไอ้ มันคำก่อน เอาเลยคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวจะสอบถามให้ดูทีละคันทีละคัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ